สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp อยู่ใต้ description box นะคะ part คนโสด สถานการณ์ความรักของคุณก็คือเป็นอย่างไร The World นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พบเจอสิ่งใหม่ๆ ไพ่เริ่มต้นขึ้นมาถึงสองใบกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณตัดความกังวล ตัดกำแพงนะคะ ความกล้ากลัวๆที่จะเปิดใจ หรือบางคนยังกลัวที่จะเปิดใจ กลัวความรัก กลัวคนใหม่ กลัวความเจ็บปวด ยังเอ่ออยากอยากที่จะอยู่ใน safe zone ถ้าคุณสามารถลดตรงนี้ออกหรือเอาอันนี้ออกไปจากชีวิตคุณช่วงนี้บอกเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็น The Empress ที่สมบูรณ์แบบ หมายถึง คุณจะมีแบบการงานก็โอเคขึ้นนะคะ ทั้งการงานก็ดีขึ้น การเงินบริวารต่างๆนะคะ สุขภาพด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีน้ำมีนวล แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่อุปถัมภ์นะคะ ผู้หญิงก็อาจจะเจอผู้ชายที่อุปถัมภ์คุณสายเป้นะคะ หรือผู้ชายก็อาจจะเจอผู้หญิงที่เป็นนารีอุปถัมภ์ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ค่อนข้างเลิศนะคะ ขอเพียงแค่คุณนั้นลดกำแพงความกังวลของคุณลงไปนะคะ โอเค ต่อไปนะ ฝั่งคนที่เข้ามาแล้วกันนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาคนนั้นเป็นยังไง เจ็ดไม้เท้านะคะ The Moon Page of Wands Devil นะคะ แล้วก็ Judgment นะ โอเค คนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นชาวธาตุไฟแหละ ขึ้นมาใบเดียวเลยนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ สถานการณ์ความรักของเขาต้องเจอกับคำโกหกหลอกลวงนะคะ ความไม่จริงใจ รับมือกับสิ่งเหล่านั้น พบเจอกับสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันผิดหวัง มันหดหู่ มัน มันไปต่อไม่ได้ แต่ตัดก็ยังตัดไม่ได้นะคะ เหมือนอยู่ในวังวนของพันธนาการที่พัวพันกับความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกนะคะ หรือเอ่อผลประโยชน์ หรือเขาเรียกว่ารักซ้อนก็ได้นะคะ แล้วตัดยังไงก็ตัดไม่ได้สักที วนเวียนอยู่ในวังวนอยู่ในลูปอย่างเงี้ยนะคะ ไปไหนไม่ได้สักที แต่ท้ายที่สุด ไอ้ปัญหาวังวนของเขาอะค่ะ สุดท้ายก็จะได้หลุดพ้นนะคะ เขาจะสามารถเอาชนะวังวนตรงเนี้ย ขับรถออกมาจากไอ้การวนลูปความสัมพันธ์ตรงเนี้ยออกมาได้ในท้ายที่สุดนะคะขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณนะคะ marriage นะคะ อสังหาป่วยนะคะ เรียกร้องบอกเลยว่าคุณเปิดใจคุณจะได้เจอคนใหม่ที่แบบ โอ้โห เฉิดฉายนะคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเข้ามา support ตัวคุณได้ดีเลย ขอเพียงแค่คุณลดนะคะ ความ การที่เราอยู่ใน safe zone อ่ะ อืม ก้าวออกมานะคะ ก้าวออกมาจาก safe zone ของคุณ สิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณร้องขอ หรือสิ่งที่คุณแบบต้องการนะคะ เกี่ยวกับความรักก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันนะ attention นะคะ ต่างๆ อุ๊ย ไพ่ร่วง โอเค ฝั่งเขาล่ะคะ ขยายเพิ่มเติมนะ ดวงชะตาคุมขัง ฉุนเฉียว แล้วก็รักยืนยาว อย่างที่บอกนะ เหมือนเขาโดนกักขังไว้ในความสัมพันธ์ที่มันวนลูปอยู่กับความรู้สึกที่โดนหลอก เอ่อ คำพูดที่โกหกเขา ความสัมพันธ์ที่มีมือที่สามต่างๆ คือมัน toxic ค่อนข้างจะ toxic นะคะ แล้วเขาก็ไม่ไหวแล้วในความสัมพันธ์เขาต้องการความรักที่เป็นความรักจริงๆ เป็นความรักที่จริงใจ support ซึ่งกันและกัน แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ commitment เป็นความรักยืนยาวนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เขาสามารถที่จะหลุดพ้นออกมาจากการถูกคุมขังตรงนี้ได้ในท้ายที่สุด ต่อไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเขาและคุณได้เจอกันมีการพูดคุยกันเขาจะคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค แป๊บนึง เขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สองเหรียญ เจ็ดถ้วย อืม คิดอยู่หลายสิ่งหลายอย่างเลยแหละ บอกเลยว่าถามว่าชอบไหมนะ อืม คือเขาเป็นคนค่อนข้างช่างเลือกนิดหนึ่งนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะช่างเลือก เลือกนิดหนึ่งแอบคิดด้วยซ้ำว่าคุณเนี่ย จะมีตัวเลือกหรือเปล่า จะมีคน น่าจะมีคนเข้ามาจีบเยอะแหละนะคะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเขาควรที่จะวางตัวแบบไหน หรือคุยกับคุณยังไง แอบเกรงๆนะคะ ท่าทีของเขาอาจจะดูนิ่งๆสักหน่อยนะ นะคะ อาจจะยังไม่ได้หวือหวาหรือจีบจ๋าหรือรุกจ๋าขนาดนั้นนะคะ เพราะเขาเพิ่ง move ออกมานะคะ เพิ่ง move ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขามีค่ะ วังวนที่เขามีเมื่อสักครู่นะ ขยายอีกสักนิดนะคะ อีกสักหน่อย อืม บอกเลยนะคะ ถ้าเปิดใจเจอกันหรือคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณสามารถเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะคะ ต่อไปฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Judgment Wheel of Fortune นะคะ โอเค แล้วก็สามไม้เท้า Knight of Wands แล้วก็ King of Swords นะคะ โอเค ในที่นี้นะ ตัวเขา อ่า ตัวคุณเองนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดูแย่สำหรับคุณนะ ก็มองว่าค่อนข้างใช่ ค่อนข้างใช่ในหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่ได้ confirm ว่าโหโดนใจขนาดนั้น แต่ก็ ก็ไม่ได้แย่สำหรับคุณอะ สามารถพูดคุยได้ แล้วคุณคิดว่าคุยไปเรื่อยๆนะ บอกเลยว่าคุณเนี่ย อย่างที่บอกว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ และมองว่าความรู้สึกของคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ความรู้สึกชอบต่างๆของคุณนะคะ มันจะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วคุณมองว่าการได้เจอกันหรือรู้จักกับเขานะคะ มัน มันมีความพิเศษอะ มันไม่ใช่แค่ เฮ้ย เจอกันหรือบังเอิญ แต่คุณมองว่ามันเป็นในเรื่องของพรหมลิขิตหรือโชคชะตาด้วยนะคะ ต่อไป บทสรุป เก้าไม้เท้า หกถ้วยนะคะ โอเค คนคนนี้อาจจะมีอายุค่อนข้างต่างกันจากคุณนะคะ เยอะกว่าน้อยกว่า หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความเป็นเด็ก สูงนะคะ มีความเป็นเด็กสูง มีความแอ๊บแบ๊ว มีความแบบน่ารัก น่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างสูงเลย ต่างชาติก็เด่น และมีเกณฑ์ในการเดินทางที่คุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ จากการเดินทางงานสังสรรค์จะเข้ามาแบบคุณไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัว นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ ไม่ได้มาเพราะบังเอิญ หรือเพราะแบบเรื่องธรรมดา คุณคิดว่ามันน่าจะมาจาก ได้เจอกันหรือคุยกันเพราะพรหมลิขิต ให้ความรักบอก chemistry นะคะ give your relationship a chance นะคะ บอกเลยว่าคุณจะต้องเปิดใจได้แล้วนะคะ อืม คุณมีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ย เป็นคนที่จะมีเคมีที่เข้ากันค่อนข้างสูง นะคะ คุ้มค่าที่จะรอแน่นอน เป็นคนที่คุณอาจจะรอมานานนะคะ ไม่ใช่คนเก่า แต่เป็นคนใหม่ในรูปแบบ นิสัยรูปร่างต่างๆ บุคลิกต่างๆ เป็นความรักในฝัน เป็นความรักที่คุณรอคอย คนเนี้ยกำลังจะเข้ามาแล้ว ขอเพียงแค่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ คนโสดนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณ เอ่อ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย ฝั่งคุณนะคะ สถานการณ์ Ace of Swords นะคะ เจ็ดถ้วย King of Swords แล้วก็ เอ่อ Wheel of Fortune สามไม้เท้านะคะ โอเค ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ หรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์อาจจะมีตะกุกตะกักนะคะ ติดติดขัดขัดบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ในช่วงของต้นไตรมาสหรือช่วงวันต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนเลยนะคะ แต่ก็สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ เอ่อ ต้นเดือนนี้นะคะ ต้นเดือนมกราคมเนี่ยก็จะได้มีการปรับนะคะ ปรับจูน ปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาพูดคุยกันนะคะ เปิดอกเปิดใจพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ใดๆคือบอกเลยว่าตัวคุณน่ะอาจจะมีเรื่องราวนะคะ เข้ามาให้คิดบ้าง คิดนั่นคิดนี่บ้าง แล้วก็มีเรื่องของตัวเลือกนะคะ ที่เข้ามา ในความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะมองว่าเข้ามาทางคุณด้วยแหละ หนึ่งนะคะ คน คนเนี้ยหมายถึงตัวคุณอะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ คือฉันก็ไม่อยากจะเลือกไปเลือกมา คนนั้นเข้ามา คนนี้เข้ามา เดี๋ยวก็แบบเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะแคร์เขามาก แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะชัดเจนกับคนคนนี้ดีกว่า แต่ว่าคำตอบของเขามันอาจจะยังไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่คุณต้องการ หรือหมายถึงตัวเขายังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์นั่นเอง นะคะ ส่วนฝั่งเขาคนนี้ล่ะคะ ไพ่เดทนะ อ่า อาจจะมีประเด็นนะคะ มาก่อนหน้านี้ แต่บอกเลยว่า ทุกอย่างเริ่มเลิศนะคะ เริ่มที่จะดีขึ้นนะ ได้รับการเคลียร์ใจนะคะ สิ่งที่จบไปก็ได้รับการเริ่มต้นใหม่นะ กลับมาพูดคุยกันเคลียร์ใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเติมเต็มนะคะ รู้สึกถึงการถูกเติมเต็มจากคุณ เขารับรู้ถึงความจริงใจ จริงจังจากคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ มัน มันก็แบบ อยากจะเติมเต็มคุณเช่นเดียวกัน แต่อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ คอมมิตเมนต์ นะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ คอมมิตเมนต์ นะ หกไม้เท้ามองว่ามันมีสัญญาณที่ดี แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนั่นเองนะคะ ต่อไปขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ อืม ไพ่ร่วงออกมา การไกล่เกลี่ยนะคะ Family นะคะ Love yourself or self love นะคะ งานงอก เดี๋ยวขยายนิดนึง งานงอกอาจจะมาจากจุดที่ เฮ้ย เราต้องการ commitment ว่ะ แต่เขายังไม่ต้องการ อาจจะมีความรู้สึก fail ไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ไกล่เกลี่ย ความ อ่า Family ครอบครัวรักตัวเองก็เป็น feeling ที่อย่างที่บอกไปนะคะ ว่ามีการเคลียร์ใจกันกับคนคุยนะคะ ที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ค่อนข้างใช้เวลากันได้แบบ โอเคเลยอะเติมเต็มกันได้ค่อนข้างดีนะคะ ต่อไปฝั่งของเขาล่ะคะ เร่ร่อน กับดาบ รักยืนยาว เขาก็อยากที่จะมีความรักที่เป็นการ คอมมิตเมนต์ เช่นกันนะ เขาก็มีเป้าหมายนั้นนะ อย่างน้อยๆอะ ถึงแม้เขาจะยังไม่พร้อม คอมมิตเมนต์ ในวันนี้ พรุ่งนี้ แต่เขายังมีเป้าหมายนี้อยู่ในความคิดของเขา ยังอยู่ในความต้องการของเขา เหลือแค่ความพร้อมเท่านั้นเองนะคะ ความพร้อมของเขา เขายังไม่พร้อมในเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ แต่เขาคิดไว้แหละ วันหนึ่ง มันต้องมีวันนั้น สำหรับคุณกับเขาแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Page of Swords The Fool นะคะ Devil เจ็ดดาบ แล้วก็แปดไม้เท้า อืม เขาก็แอบคิดนะ ว่าการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ต่างคนยังมีอิสระต่อกัน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือต่างคนก็ยังมีโอกาสที่จะเจอตัวเลือกใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องผิด แต่เขาก็แอบกลัวนะคะ ว่าถ้ามีคนเข้ามาถูกใจคุณ แล้วคุณถูกใจเขาคนนั้นที่มากกว่าเขาหรือรู้สึก กับคนอื่นมากกว่าเขา เขาก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าคุณจะแบบ เอนเอียงไปทางคนอื่นนะคะ หรือจะแบบ จากเขาไปหรือคบซ้อนเขาก็แอบกลัวนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าฉันก็ยังมีจุดยืนของฉันอะ ฉันรู้สึกว่าถ้ายังฉันยังไม่พร้อม ในหลายๆเรื่องอาจจะเป็นเรื่องงานด้วยเรื่องชีวิตส่วนตัวนู่นนั่นนี่ ถ้าเขายังไม่พร้อมเขาก็ เขาก็ไม่อยาก ไม่อยากเอาคุณไปลำบากกับเขาอะ เขาขอพร้อมเขาขอชัดเจนกับตัวเองก่อน นะคะ เขาขอชัดเจนกับตัวเองก่อน แล้วเขาคิดว่าความดีของเขา ความจริงใจของเขา ความชัดเจนของเขา จะทำให้คุณเข้าใจตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Nine of Cups นะคะ King of Pentacles สี่ดาบ สามดาบ แล้วก็ King of Wands จริงๆแล้วคุณน่ะ มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กับเขา มีแต่ความหวังดี มีแต่ความรักดีๆให้กับเขา แล้วคุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณน่ะ มันเริ่มที่จะมั่นคงมากขึ้นแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่คุณก็แอบกังวลนิดนึงแหละ ว่าเขารักเราไม่พอหรอ หรือเขาไม่ได้ชอบเราหรอ หรือเขาไม่ได้ต้องการจะคอมมิตเมนต์กับเราหรอ เราอาจจะฝังใจกับ กับความรู้สึกตรงนี้ จนอาจจะมองข้ามในเหตุและผลที่เขาสื่อสารกับเรามาว่าทำไมเขาถึงยังไม่พร้อมต่างๆ เราอาจจะกลัวด้วยซ้ำว่า เขาแค่หลอกเราหรือเปล่า หรือเขายังไง หรือเขาแอบแบบมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัว เขาก็กลัวว่าเรามีตัวเลือก เราเองก็กลัวว่าเขามีตัวเลือกเช่นเดียวกัน นะคะ ต่างคนก็ต่างกังวล แต่ขอให้ฟัง ความจริง ของกันและกัน ตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะคะ บทสรุป อืม Page of Pentacles หกถ้วยนะคะ การกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาคืนดีกันของคนคุยนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาไปก่อนหน้านี้นะคะ โอเค หลายๆอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ ของคนคุยนะคะ ที่ยังไม่ได้เลิกขาดนะ เป็นคนคุยที่มีปัญหาละง้องละแง้งกัน ห่างกันไปเงียบกันไปนะคะ วนกลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือบางคนในที่นี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันหรอกนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีการแบบ เอื้ออำนวยกันนะคะ เอ่อ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างๆ คือมันเป็นฟีลของความ support กันนะ มีสิ่งดีๆที่มอบให้กันความอบอุ่นใจต่างๆนั่นเอง นะคะ โอเค ไพ่ความรัก engagement เห็นไหมว่าจริงๆใจเขาว่า engagement กับคุณแล้วแหละนะคะ หรือใจของเขานะ commitment กับคุณ แต่แค่สถานะของเขาเขายังไม่พร้อมเท่านั้นเองนะคะ มีแรงดึงดูดที่เข้าหากันค่อนข้างมาก เปิดใจที่จะรับฟังแล้วก็เข้าใจในเหตุและผลของกันและกันเนาะ part คนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ ห้าถ้วย สองเหรียญ แปดดาบ สิบถ้วย แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คุณรู้สึกว่าบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงนี้มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เราต้องการเท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกว่าเรานึกถึง ช่วงเวลาดีๆระหว่างคุณกับเขานะคะ ในอดีต ช่วงเวลาช่วงนี้ แต่เมื่อหลายปีก่อน หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือเอามาเปรียบเทียบกับใครบางคนในอดีตของคุณก็ได้นะคะ แล้วว่าที่ผ่านมามัน มันดีกว่ากับปัจจุบันหรือเปล่านะคะ คุณก็แอบรู้สึก รู้สึกแบบ มันก็นอยอ่ะ มันก็แบบมันไม่เป็นอย่างใจนะคะ ก็แอบคิดนะ ว่าเราจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ เมื่อเทียบกันแล้วระหว่างเมื่อก่อนหรือกับคนก่อนหน้านี้มัน ไม่เชิงว่าเทียบไม่ติดหรอก แต่มันไม่ได้ดีเท่า อดีตที่ผ่านพ้นมานะคะ แอบชั่งใจจะก้าวจะไปต่อกับคนนี้ดีไหม หรือยังไงหรือไม่ไปต่อดีนะคะ แต่ท้ายที่สุดบอกเลยว่าในช่วงของกลางไตรมาส กลาง เอ่อ ประมาณวันที่ แปด เก้า สิบ ถึง สิบห้า ประมาณนี้นะคะ คือความรู้สึกของคุณจะได้รับการเติมเต็มจากเขา หรือพูดง่ายๆว่าการเติมเต็มจากเขา หรือช่วงเวลาที่แฮปปี้ของคุณจากต้นเดือนอาจจะ delay ไปสักหน่อย delay ไปสัก เจ็ด แปด เก้า วันประมาณนั้นนะคะ มาเติมเต็มช้าๆ มาหาแฮปปี้ฉลอง หรือมีอะไรดีๆมาให้กับคุณเนี่ย ได้หวั่นไหว ได้แบบชื่นใจเนี่ยช้าสักหน่อยนะคะ ฝั่งคนรักล่ะคะเป็นยังไงบ้างนะ Page of Pentacles Nine of Wands นะคะ หกถ้วยนะคะ ดูเขาแคร์คุณนะ เอาจริงๆแล้วอะ ดูเขาแคร์คุณนะ เขาจะมีของขวัญหรืออะไรดีๆนะคะ มาให้กับคุณหรือพูดถึงเรื่องของโอกาสนะคะ โอกาสมอบสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือสถานการณ์ การเซอร์ไพรส์ something ประมาณนั้นนะคะ โอเค มาช้าแต่มานะ ขยายเพิ่มเติมนะคะ ข่าวดี บำเรอสุขนะคะ ไม่รับฟังนะ เปิดใจรับฟังสักหน่อยนะคะ ลองมองดูว่าข้างๆเนี่ย เขาอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ สิ่งดีที่เรารอคอยนะคะ ก็จะมาถึงจะดีเลย์แต่ก็มานะ ฝั่งเขาล่ะคะ ริเริ่ม กับดักนะคะ ทำบุญนะคะ แล้วก็เพ้อฝัน จริงๆอ่ะ ในใจของเขาอ่ะ ก็มีแอบคิดอยู่หลายๆสิ่งเหมือนกัน ว่า เอ๊ะ เขาได้ทำอะไรพลาดไปไหม เขาแอบแบบได้ทำอะไรที่แบบว่าไม่พอใจคุณหรือเปล่า ไม่ถูกใจคุณหรือเปล่า นะคะ ก็แอบกลัวนะ แต่เขาก็อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น หรืออยากที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณนะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สามถ้วย The World แปดไม้เท้านะคะ King of Wands แล้วก็สองไม้เท้านะคะ โอเค เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ปีเนี้ยมันเป็นปีที่ดีสำหรับคุณกับเขานะคะ เขาสามารถที่จะไว้วางใจคุณได้ระดับหนึ่งในการที่ให้คุณใช้ชีวิตนะคะ หรือใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมการเฉลิมฉลองต่างๆของคุณกับคนรอบข้าง ถามว่าหวงไหม มันก็หวงแหละ แต่ก็ไม่อยากที่จะปิดกั้นความสุขของคุณ อะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขเขาก็สนับสนุน แล้วก็อยากให้คุณ enjoy กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ อืม นั่นแหละ ต่อไป ตัวคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ The Sun Emperor นะคะ เจ็ดไม้เท้า Hangman แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ รู้สึกว่าฝั่งของคุณ คุณจะยังมีกำแพง ความรู้สึกที่มันมีการ compare ระหว่างคนคนนี้นะคะ ที่เคยทำในอดีต ถ้าใครคบมานานแล้ว หรือ เปรียบเทียบระหว่างคนคนนี้กับความรักครั้งเก่า คนรักเก่าในอดีตของคุณนะคะ คุณเหมือนมันยังมี bias นิดนึงเกี่ยวกับคนคนนี้อยู่อะ อาจจะมีความรู้สึกที่บางทีเราเอาแต่ใจโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวหรือเราไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้ ยังยังอาจจะไม่สามารถทำให้คุณรักเขาได้ได้มากขนาดนั้นอะได้มากเท่าเท่าที่ผ่านมาหรือความรู้สึกอาจจะเฟดลงไปนิดนึงด้วยแหละนะคะ แต่โดยรวมก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้แคร์เขานะ คุณแค่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันดีกว่านี้ที่ผ่านมามันเลิศกว่านี้ที่ผ่านมามันโอเคกว่านี้เยอะนะคะ ต่อไปบทสรุป ห้าเหรียญนะคะ Hermit Hierophant นะคะ โอเค อืม ความนอย ความคิดเยอะ ความนอยนะคะ เรารู้สึกว่าเราอยากได้เวลาจากเขา เรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาแบบจริงจังกับเรามากกว่านี้ หรือ เอ่อ ทันใจเราหรือตามใจเราหรือทุกอย่างให้มันโอเคกว่านี้ เรารู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือน ครึ่งๆกลางๆ สิ่งที่เขาให้กับเรามามันไม่เต็มที่ อาจจะเพราะว่าภาพจำหรือการเปรียบเทียบจากความรู้สึกของเรานี่แหละ มันก็เลยทำให้ดูว่าเขาเนี่ยไม่เต็มที่กับเรา ทั้งๆที่จากหน้าไพ่นะ มองว่าเขาพยายามที่จะเต็มที่กับคุณอยู่นะ มีการ make the effort นะคะ ฮันนีมูน หรืออย่างที่บอกว่าช่วงเวลาดีๆมันมานะ แต่มันอาจจะดีเลย์ไปสักหน่อยสำหรับบางคู่นะคะ ของชาวราศีกันย์นะ attraction นะคะ ยังมี แรงนะคะ ดึงดูดระหว่างคุณกับเขาอยู่ค่อนข้างเยอะนะ ให้ลองมอง เอ่อ ใกล้ตัวกว่านี้นะคะ มองให้มันใกล้กว่านี้ แล้วคุณจะเห็นอะไรมากขึ้นในความสัมพันธ์เนาะ โอเค คลิปของกันก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ